สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูทะเลหมอกครับ นี่ครับสุพรรณบุรีนะครับ มีทะเลหมอกแล้วนะครับ นะครับ วันนี้หมอกหนามากเลยนะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวดูทะเลหมอกที่ไกลแล้วครับ ที่หลังบ้านผมก็มีแล้วนะครับ ทะเลหมอก ครับวันนี้หมอกหนามากนะครับ ก็อากาศเช้าวันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับ